เฮ้ย เขาจะเล่าอะไรกันแน่ Survivor เข้าไปในป่า เอาตัวรอดหรือดราม่า ในครอบครัว คือ มันไม่เอาสักอย่างนะโอ้ย ตัวละครแต่ละตัวมันไม่มีมิติเลย พอมันเกิดเรื่องราวของเขาอะเราก็ไม่อินไง พี่ปูผม พี่ปูแบ็คเฮดโอ้ยแม่เจ้า my god พี่เขาเล่นดีนะ แต่มันก็ยัง ไม่มีที่มาที่ไปอะครับ เพลงตัดเข้ามาตอนที่แกกำลังโชว์ความพีคความบ้าคลั่งอยู่ในเรื่องนี้ ไม่เข้ากับ mood หนังเลย ไม่เข้ากับบรรยากาศ ไม่เข้ากับอะไรทั้งสิ้น
โอเคเข้าใจได้อาจจะอยากให้มันดูแปลกๆหรือมัน
แต่มันแปลกไปเปล่าพี่
แปลกไป มันไม่เข้า
ฉากในป่า บางฉากก็ดูเป็นป่ามากนะ แต่บางฉากก็ดูเหมือนสวนหลังบ้านนะครับยาวนานมากฉากในถ้ำเนี่ย หนีอะไรหนี หนีกล้อง วิ่งหนีกล้อง คุณเต๋อเขาเล่นดีมากเล่นกับกล้องได้ดีมาก แต่แบบบทมันไม่ไปไหนเลย เพลงมันก็พยายามบิ้ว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 อารมณ์ให้มันตื่นเต้นตลอดเวลาแต่เราไม่รู้สึกตื่นเต้นขนาดนั้นนะ ปีศาจที่มัน คุยกับเราเสียงพากย์แบบเฮ้ยว่ายังไงพวกมึงเด็กกูแน่อย่างเงี้ยเหรอ ที่นี่ฉันเสร็จกูแน่เลยตอนนี้แกเสร็จฉันแน่โอ้